Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ Bike Tour คุยกับนายเอ็มนะครับก็คือจะมานำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับจักรยานนะครับไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานการดูแลรักษาหรือว่าการเลือกซื้อจักรยานนะครับก็สามารถสอบถามเข้ามาในรายการได้นะครับผมหรือว่าตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นจากทางด้านล่างได้นะครับผมครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นตอนแรกของรายการนะครับก็คือจะมานำเสนอเกี่ยวกับประเภทของรถจักรยานนะครับ รถจักรยานที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะครับก็ จะแบ่งออกเป็นประมาณ 3-4 ประเภทใหญ่ๆนะครับครับผม ส่วนหลักๆนะครับที่ตอนนี้ที่เป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ก็คืออันดับแรกนะครับก็คือจะเป็นรถจักรยานที่เรียกว่า Mountain Bike หรือว่าเสือภูเขานะครับ ลักษณะของรถเสือภูเขานะครับ ก็จะมี speed นะครับในเรื่องของการที่สามารถช่วยผ่อนแรงได้นะครับจะมีการคันโยกที่สามารถเปลี่ยนเกียร์นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดของพวกชุดขับเคลื่อนที่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้หลายระดับเพื่อให้เกิดการผ่อนแรงหรือว่าต้องการทำความเร็วได้นะครับก็คือจะช่วยได้ในแง่ของการออกกำลังกายที่ทำให้ได้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะครับครับผม จุดหลักๆของ Mountain Bike หรือว่าเสือภูเขานะครับที่เห็นชัดเจนอีกอย่างนึงก็คือจะมีระบบซับแรงกระแทกด้านหน้านะครับ สำหรับเสือภูเขาที่เรียกว่าประเภท Hardtail นะครับก็คือจะมี ส่วนซับแรงกระแทกนะครับสำหรับด้านหน้านะครับตัวหรือว่าตะเกียบโช้คอัพนะครับสำหรับศัพท์ที่เราพูดกัน นะครับข้อดีของการมีโช้คอัพหน้านะครับก็คือช่วยให้เกิดการซับแรงกระแทกในกรณีที่เราขี่สภาพเส้นทางที่เป็นเส้นทางวิบากนะครับเพื่อให้แรงกระแทกที่เกิดขึ้นมาตอนที่ขณะที่เราขับขี่นี้สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับสามารถให้การขับขี่เนี่ยได้ทนทานนะฮะขี่ได้ระยะเวลานานยิ่งขึ้นนะครับผม โช้คอัพหน้านะครับก็คือในแง่ของการซับแรงกระแทกนะครับที่เกิดจากการขับขี่นะครับก็คือสามารถทำให้เรา save การบาดลดการบาดเจ็บของข้อมือหรือแรงกระแทกที่เกิดขึ้นมา จากสภาพเส้นทางวิบากที่ขรุขระนะครับก็ทำให้เราสามารถขี่ได้ สบายขึ้นนะครับในลักษณะการทำงานของโช้คอัพหน้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าท่านได้เคยเห็นจักรยานที่เป็นแบบรุ่น ก่อนๆนี้นะครับเมื่อก่อนอาจจะไม่มีโช้คอัพหน้าก็คือจะเป็นลักษณะที่เป็นตะเกียบธรรมดาแบบนี้นะครับซึ่งณปัจจุบันก็ยังคงมีอยู่เพียงแต่ว่า ในแง่ของการใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ สะดวกสบายเท่ากับถ้ามีแบบระบบซับแรงกระแทกนะครับถ้ามีไว้ก่อนก็ค่อนข้างจะทำให้เราได้ การขับขี่ที่ ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถ ได้เรื่องของความสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะครับ สำหรับรถจักรยานเสือภูเขาที่สักครู่ที่ผมได้แนะนำนะครับ ลักษณะที่มี ระบบซับแรงกระแทกเฉพาะด้านหน้านะครับ ถ้าเป็นสามล้อจะเรียกว่าจักรยาน hardtail นะครับ หรือว่ามีเฉพาะโช้คหน้าอย่างเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นประเภทหนึ่งของเสือภูเขานะครับ ทีนี้สำหรับเสือภูเขาเองก็จะมีการแบ่งแยกย่อยออกไปอีกประมาณ 2-3 ประเภทนะครับ จักรยานเสือภูเขาประเภทที่2นะครับ เรียกว่าเป็นจักรยานเสือภูเขาประเภท full suspension นะครับ ก็คือเป็นจักรยานเสือภูเขาที่มีระบบซับแรงกระแทกทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ ข้อดีของจักรยานระบบ full suspension หรือระบบซับแรงกระแทกทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ก็คือจะสามารถซับแรงกระแทกที่เกิดขึ้นจากการขับขี่นะครับทำให้เกิดการขับขี่ได้ในลักษณะที่นุ่มนวลขึ้นนะครับ อันนี้คือจะเป็นโช้คอัพหลังนะครับ ในแต่ละยี่ห้อนะครับ ในแง่ของการดีไซน์ หรือว่ารูปทรงของรถจักรยานก็จะแตกต่างกันไปในตามแต่ละยี่ห้อนะครับ โดยหลักๆนะครับ โดยรูปทรงทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะสไตล์เป็นแบบนี้นะครับ โดยโช้คอัพหลังอาจจะเป็นระบบ coil spring นะครับ ก็คือ จะสามารถ ซับแรงกระแทกได้ค่อนข้างมากนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถปรับได้นะครับ ต้องการให้ซับแรงกระแทกได้มากน้อยเนี่ยเราสามารถ adjust หรือปรับระยะช่วงยุบของสปริงได้นะครับ ส่วนโช้คอัพหลังอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นโช้คอัพหลังสไตล์ที่เป็นแบบ air shock ก็คือใช้ลมนะครับหรือ air ในการซับแรงกระแทกนะครับ ข้อดีของระบบหลังนี่ก็คือเราสามารถเซตรายละเอียดได้มากกว่านะครับ คือเราสามารถเซตได้ตาม น้ำหนักตัวของคนขี่ได้นะครับครับผม และอันนี้ก็คือจะเป็นจักรยานประเภทที่ 2 ของเสือภูเขา หรือว่าเรียกว่าจักรยานเสือภูเขาแบบ full suspension นะครับสำหรับท่านที่ชอบความเร็วเป็นชีวิตจิตใจนะครับก็อาจจะสนใจรุ่นนี้เป็นพิเศษนะครับก็คือเป็นจักรยานประเภท road bike นะครับหรือว่าที่จักรยานที่เราเรียกกันภาษาไทยคือเสือหมอบนะครับลักษณะเด่นของจักรยานประเภทเสือหมอบนี้นะครับจะเห็นว่าโครงสร้างจะเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างจะดูแล้วเพรียวลงกว่า mountain bike หรือว่าเสือภูเขานะครับแล้วก็จะไม่มีโช้คหน้านะครับจะเป็นตะเกียบแข็งธรรมดานะครับสำหรับแฮนด์นะครับด้านหน้านะครับจะเป็นแฮนด์ที่โค้งลงเพื่อให้ท่าทางในการขี่เนี่ยนะฮะก้มลงนะครับเพื่อให้ผลดีในด้านของด้านพลศาสตร์เขาเรียกว่า aerodynamic ครับ ครับผมและในเรื่องชุดขับเคลื่อนนะครับสำหรับชุดขับเคลื่อนจานหน้านี่จะเห็นว่าจะใหญ่กว่ารถจักรยานประเภท mountain bike นะครับเพราะในแง่ของการขับทางเรียบนี่จะไม่มีเส้นทางที่สมบูรณ์บันเนี่ยจานหน้าที่ใหญ่ขึ้นจะสามารถให้การต่อรอบได้เร็วขึ้นนะครับและดอกยางที่ท่านจะเห็นว่าค่อนข้างเล็กมากนะครับและเป็นดอกเรียบซึ่งจะเหมาะสำหรับทางเรียบนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการเน้นเป็นแบบขี่จักรยานที่ค่อนข้างจะลุยสมบุกสมบันบ้างหรือไปออฟโรดบ้างจักรยานประเภทนี้อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าท่านเน้นการใช้งานในเมืองต้องการเน้นในด้านความเร็วนะครับแล้วก็ต้องการจักรยานที่ค่อนข้างน้ำหนักเบานะครับก็จักรยานเสือหมอบก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับเราก็จะมาดูกันว่าจักรยานที่ผมจะแนะนำให้ก็จะเป็นจักรยานอีกประเภทหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะใหม่สำหรับในบ้านเราสำหรับเมืองไทยนะครับก็คือเป็นจักรยานประเภทไฮบริด นะครับจักรยานไฮบริดก็คือจะรวมข้อดีระหว่างเสือภูเขากับเสือภูเขา2อย่างไว้ด้วยกันนะครับอันดับแรกก็คือ ต้องการทำความเร็วแบบเสือหมอบนะครับก็คือจะเห็นว่าข้างหน้าไม่มีโช้คอัพนะครับก็คือจะเป็นตะเกียบแข็งตามปกตินะครับ แล้วก็จะเป็นยางที่เป็นยางหน้าเล็ก นะครับไว้เพื่อสำหรับเวลาปั่นทางเรียบได้ทำความเร็วได้นะครับครับผมและก็คือจะเป็นการเปลี่ยนเกียร์นะครับจะใช้สไตล์แบบเสือภูเขานะครับเสื้อแล้วก็เป็นแฮนด์ตรงนะครับเพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยได้สไตล์แบบเสือภูเขาแล้วก็ไม่ลักษณะการขับขี่จะไม่ก้มเหมือนพวกรถเสือหมอบนะครับ และข้อดีของรถประเภทนี้ก็คือเราสามารถดัดแปลงเป็นลักษณะเรียกว่าเป็นรถ touring หรือสำหรับรถที่ขี่ทางไกลได้โดยจะเห็นว่าจะมีตำแหน่งไว้สำหรับยึดตัวตะแกรงท้ายนะครับทั้งด้านบนด้านล่างนะครับซึ่งพอเราสามารถ ติดตะแกรงขึ้นมาปุ๊บนะครับเราก็สามารถใช้เป็นรถเดินทางไกลได้นะครับสามารถขี่ได้สมมติว่าจะขี่ไปเที่ยวตามแต่ละจังหวัดได้นะครับ นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นข้อดีของรถสไตล์แบบนี้นะครับ อุปกรณ์เกียร์นะครับส่วนใหญ่ด้านหลังนี่ก็จะใช้ของเสือหมอบนะครับก็คือจะเห็นว่าจานหน้าใหญ่เหมือนเสือหมอบนะครับแต่ว่าจะพิเศษโดยที่ว่ามีอัตราทดให้3จานก็คือเผื่อลักษณะว่าขึ้นเนินได้นะครับจะขึ้นเนินได้ง่ายขึ้นสำหรับจานเล็กสุดแล้วก็ยังคงปั่นทางเรียบได้ความเร็วเท่ากับเสือหมอบนะครับส่วนชุดขับเคลื่อนหลังก็จะเป็นชุดขับเคลื่อนแบบเสือหมอบเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรถอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่ากำลังเป็นเทรนด์ใหม่ณตอนนี้นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ที่การใช้งานนะครับหากท่านใช้งานแบบต้องการลุยต่างจังหวัดนะครับลุยสถานที่ที่เป็นวิบากหน่อยนะครับก็อาจจะเลือกเป็นเสือภูเขาหรือ mountain bike ที่เป็นลักษณะแบบ hardtail คือเฉพาะโช้คอัพหน้าหรือว่าเป็น full sus นะครับที่เป็นโช้คอัพหลังนะครับถ้าท่านชอบเรื่องการ ความเร็วทางเรียบนะครับก็เลือกเป็นรถจักรยาน road race หรือว่าเป็นจักรยานเสือหมอบนะครับและจักรยานสำหรับประเภทนี้ก็คือสำหรับท่านที่เน้นขี่ทางไกลขี่ ต้องการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ต้องการ feeling แบบเสือหมอบแต่ว่าไม่ต้องการก้มแบบเสือหมอบนะครับก็คือเป็นลูกครึ่งระหว่างเสือหมอบกับเสือภูเขาจักรยานตัวนี้ก็เป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คือเราจะมาแนะนำในเรื่องของการเลือกขนาดรถจักรยานนะครับหลังจากที่ทั้งหมด4สัปดาห์ก่อนนะครับได้แนะนำวิธีเลือกประเภทของจักรยานแล้วนะครับก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับเลือกขึ้นอยู่กับการใช้งานในแต่ละประเภทนะครับถ้าสำหรับท่านที่เน้นขี่ในเมืองขี่ทางเรียบนะครับก็จะเลือกเป็นพวกจักรยานเสือหมอบนะครับแต่สำหรับท่านที่ชอบลุยเป็นสมบุกสมบันนะครับไปขี่ตามทริปตามต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องเลือกเป็นจักรยานประเภทเสือภูเขา นะครับแต่ถ้าสำหรับท่านที่ต้องการเน้นขี่ทางไกลขี่เป็นลักษณะ touring นะครับก็คือเป็นเลือกเป็นรถจักรยานประเภทไฮบริดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำวิธีการเลือกของขนาดจักรยานนะครับสำหรับการเลือกของขนาดจักรยานเนี่ยถ้าให้ดีที่สุดนะครับถ้าท่านผู้ชมสามารถไปที่ร้านจักรยานด้วยตัวท่านเอง ซึ่งจะสามารถเห็นภาพชัดเจนที่สุดนะครับและสามารถลองด้วยตัวเองได้นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็หลังจากที่เราเลือกประเภทจักรยานมาแล้วนะครับสมมุติว่าวันนี้ผมเลือกเป็นจักรยานเสือภู